เรามาทำของใช้ในสวนเรามีไม้ไผ่เองอะไรเอง โดยเฉพาะไผ่ซางหม่นนี่มันตรงมาก มันก็สามารถที่จะไปตอนกิ่งบ้างอะไรบ้างได้ดีนะ แต่ก็ต้องมีกันไม่ให้มันพลิกไม่ให้เป็นอะไรตรง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ลุงกลมเดินไปเดินมามาเห็นอุปกรณ์ตัวนี้ที่สวนพี่สำราญ มันเป็นอุปกรณ์อะไรนี่
เขาเรียกพระองค์
นี่นะ
อ่าฮะ
อ๋ออันนี้ทำจากไม้อะไรครับนี่
ไม้ไผ่ซางหม่น
ตัวนี้นะ โดยความโตน่าจะประมาณ3 นิ้วได้ไหมนี่
น่าจะได้3 นิ้ว
3 นิ้วเนาะแล้วดูขั้นนี้ขั้นตอนเขานะอันนี้เทคนิคเขาคือเป็นแหลมเหรอเพื่อให้มันจิ้มลงไปในดินเหรอ
ทำเป็นแหลมๆให้คือกันพลิกอ่ะ
ให้มันจิ้มลงไปในดิน
คือ ให้มันจิ้มลงไปในดิน
แล้วแต่ละอันนี้นะเมื่อกี้เราขึ้นแล้ว แต่ว่าเราจะลองอีกสักทีหนึ่ง นะลองอีกทีว่าเวลาเขาจะปีนขึ้นหน้าตาเวลาจะปีนคืออย่างนี้นะนี่โอ้น่าสนุกเนาะ แล้วเข้าไปทำงานอะไรก็ได้ เช่น ไปตอนกิ่งไปอะไรอย่างนี้นะ
เนี่ยก็พาขึ้นไปตอนกิ่งแต่ก็ยังขึ้นไปทำได้เหมือนกันแต่ที่นี่ก็ยังเสียวๆอยู่เพราะมันกลัวความสูง
โอ้ โอเค
คือเนี่ยคือว่าจะทำขามันนี่ต่างหากคือทำขามันแล้วเอาตัวนี้เจาะ
เจาะตัวนี้ให้ มันหมุนได้อ่ะ
คือเวลามันค้ำให้มันค้ำสองขากว้างๆนะ
เฮ้ยเขาท่า
ทำแบบนี้ทำทะลุไปแบบนี้แล้วให้ไม้ตัวนี้มันอยู่ใกล้นี่ แล้วก็จะมีขาต่างหากกันพลิกเอา
อันนี้นี่เราก็ใช้อันนี้ก็เจาะทะลุมาก็ได้นะแต่นะ
ใช่
นี่ก็คือเป็นสำหรับปีนทำอะไรก็ได้เป็นพระองค์นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแต่ไม้นี้เป็นไม้อะไรนะเก้าดาวเหรอ
เก้าดาว
อ๋อเป็นไม้เก้าดาวก็ใช้งานได้ดี อันนี้ก็เป็นไอเดียแล้วว่าเรามาทำของใช้ในสวนเรามีไม้ไผ่เองอะไรเอง โดยเฉพาะไผ่ซางหม่นนี่มันตรงมาก มันก็สามารถที่จะไปตอนกิ่งบ้างอะไรบ้างได้ดีนะ แต่ก็ต้องมีกันไม่ให้มันพลิกไม่ให้เป็นอะไรตรงนี้นะ
ใช่ใช่
เทคนิคของมัน
เดี๋ยวจะลองทำดู สักหน่อยแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาว่าจะดูว่าจะทำ
จะทำพัฒนาไปต่ออีก
จะทำแบบไหน
พัฒนาต่อไปอีก อันนี้เป็นตัวแรกที่พี่สำราญก็ทำอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดคนสนใจอยากจะซื้อจะหานี่ คิดว่าทำขายได้ไหม
ทำมันทำได้แต่จะมีเวลาป่ะ
ยังไม่รู้นะ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราทำใช้ก่อนละ
ใช่ทำไว้ตอนพายักเนี่ย เพราะพายักมันจะขึ้นสูง
เดี๋ยวเผื่อใครจะมาสนใจมีเบอร์พี่สำราญให้ไว้อยู่แล้วในทุกๆคลิปนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ